สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูอ้อมนะคะ ในรายวิชาอาเซียนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอ้อมก็พาเด็กๆ ไปรู้จักการอนุรักษ์ธรรมชาติในอาเซียนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าชาวอาเซียนเนี่ยอนุรักษ์ธรรมชาติวิธีการใดบ้างนะคะ วิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติแบบที่หนึ่งคือ การปล่อยปลานะคะ ชาวไทยกับชาวลาว ช่วยกันปล่อยปลาที่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปวิธีที่สองก็คือ การปลูกต้นไม้ ชาวเวียดนามกับชาวกัมพูชา ช่วยกันปลูกต้นไม้ที่เชิงเขานะคะ เพื่อทดแทนต้นไม้ที่ถูกโค่นล้มไปนั่นเองนะคะ วิธีที่3เป็นวิธีการปลูกป่าชายเลนที่บริเวณชายฝั่งทะเลนะคะ ชาวสิงคโปร์กับชาวอินโดนีเซียช่วยกันปลูกป่าชายเลนนะคะ ต่อไป วิธีที่4นะคะเป็นการเก็บขยะนะคะ ชาวฟิลิปปินส์กับชาวบรูไนดารุสลามช่วยกันเก็บขยะที่ริมหาดนะคะ เพื่อช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ นั่นคือการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ของชาวอาเซียนนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4วิธีด้วยกันนะคะ ต่อไปเด็กๆก็หยิบหนังสือวิชาอาเซียนขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 36 และก็ 37 นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆคำสั่งของแบบฝึกหัดนะคะ ฟังข้อความแล้วก็นำคำที่เป็นวิธีการอนุรักษ์มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพ เหตุการณ์ที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆได้ฟังถึงวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติไปแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำคำที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์มาเติมใต้รูปภาพให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูภาพที่1นะคะ ในหน้าที่36ก่อนนะคะ ก็เป็นภาพเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะคะ เราก็ไปดูนะคะ ภาพการปลูกต้นไม้ก็เป็นของ ชาวเวียดนามกับกัมพูชา ช่วยกันปลูกต้นไม้ที่เชิงเขา เราก็นำคำว่าปลูกต้นไม้มาเขียนใต้ภาพนะคะ ต่อไปเราก็มาดูหน้าที่37 ภาพแรกเป็นภาพปล่อยปลานะคะ ภาพปล่อยปลาแล้วก็นำคำว่า ปล่อยปลามาเติมนะคะ ชาวไทยกับชาวลาวช่วยกันปล่อยปลาที่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ต่อไปภาพที่ 3 เป็นภาพเกี่ยวกับการเก็บขยะนะคะ ชาวฟิลิปปินส์กับชาวบรูไนดารุสลาม ช่วยกันเก็บขยะที่ริมหาด เด็กๆก็เติมคำว่าเก็บขยะนะคะ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นการปลูกป่าชายเลนนั่นเองนะคะ ชาวสิงคโปร์กับชาวอินโดนีเซียช่วยกันปลูกป่าชายเลนที่บริเวณชายฝั่งทะเล เด็กๆก็นำคำว่าปลูกป่าชายเลนนะคะ มาเขียนใต้ภาพที่กำลังปลูกป่าชายเลนกันนะคะ เมื่อเด็กๆนำคำมาเติมครบ ตามรูปภาพทั้งสีแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาอาเซียนครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ